เอามากินซื่อๆบ่ทันเหม็นค้างเตียง ค้างเอามากินซื่อๆลองเบิ่งซื่อๆ
มื้อนี้เพิ่นสิจุดบั้งไฟเสี่ยงทายในการเลี้ยงยำพระปูนะครับ อ้าว เอ้า เป็นยังไงนี่เป็นยังไง ขึ้นดีเนาะ
ฝนดีครับ
ครับครับครับ อันนี้บังดังบังหยังนี่
บ้าน
อันนี้บังบ้านเนาะ
พี่น้องปองไปหอมบอลหักกัน
ครับผมครับผมอ้าวครับครับเอาลองลองเสียงจุดเบิ้ง เพิ่นมียักบังแล้วพ่อใหญ่ สองบังอันนี้เป็นบังที่สองเนาะ มาหันบังหยังนี่ มาหันบังฝนเตะ ฝนดีเนาะ ต่อไปเป็นบังบ้านเนาะบัดนี้ ครับบริเวณบริเวณนี้ก็เป็นป่าไม้เป็นดอนปู่ตานะครับมื้อนี้ เพิ่นเลี้ยงบ้านนะครับถึงเฮ็ด มาเป็นประจำทุกปีนะครับเป็นประเพณีของบ้านสำราญ หมู่ที่สี่ตำบลฐานอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นของพวกเฮานะครับ อ่าตอนนี้เพิ่นก็สิกำลังสิจุดบั้งไฟ ถวาย ปู่ตานะครับเพิ่นเอิ้นจุดถวยเนี่ยพอนะครับ อ่ะ ก็ลองเบิ่งว่าบางบ้านเพิ่นสิเป็นจั่งใด สร้างทองพูนกำลัง เตรียมอยู่นะครับบั้งไฟน้อย จุดเสี่ยงให้กับญาพ่อปู่ทรงธรรมของพวกเฮานะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่แปดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ้าว ครับตอนนี้ก็ยังเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับ <laughs> เอาเอานี่ละ ใส่ปูใส่ใส่ใส่
แล้วก็สิเบิ่งทางไกลล่ะพี่น้อง
เอาถือไว้ถือไว้ ตอนนี้ทาง อ่า คุณพ่อกูอุทัยประดิษฐ์นะครับ เพิ่นก็กำลังสิเบิ่งข้างไกล แต่ก่อนพี่ชายเพิ่นก็มาเปิดเบิ่งพร้อมกัน ตอนนี้พี่ชายเพิ่นบ่อยู่แล้วนะครับ เหลือแต่น้องชายเพิ่น เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับ กำลังสิเบิ่งข้างไกลนะครับแต่ข้างไกลโค้งก็แสดงว่าฝนดี นะครับ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้
โอ้ยมัน
หันหน้ามาใส่กันนี่
โค้งอยู่โค้งอยู่
หันหน้ามาใส่กัน หันหันมาใส่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาด มันเปียมันเปียหมด
โอ
อันเนี้ยเบิ่ง้อันน้อยมันเนี่ยอันน้อยมันเนี่ย
คง เบิ่งอันน้อยๆ
เออ เว้ย มันเปีย
ทางนี้ก็กำลังสนุกนะครับ ไป คงมา
โค้งดีอยู่
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่เบิ้งเบิ้งบ้านนี่เบิ้งตัวใดเบิ้ง
โค้งดีอยู่อัน โค้งไปแล้วข้างเบิ้งตัวกลางเบิ้งตัวกลาง
เอ่อเพิ่นสิมี มีสามสามตัวเนาะ เพิ่นเบิ้งตัวกลางนะครับตัวกลางข้างไก่โค้งนะครับข้างไก่โค้งอยู่แต่เบิ้งเอาไหมเอาญาล่อง ล่องเอ่อ พยากรณ์ดูว่าเป็นยังไงดีบ่ อ่า
บ่มอง่ายเนี่ยฝนตกยากมีโค้งโค้งจะได้กินอยู่หรอกโค้งเกี่ยวอยู่
โอ้ได้เกี่ยวอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าปูถือไว้ดีๆเดี๋ยวผมถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปอ่า นี่ละอ่าค้างไก่โค้งอยู่ ครับอ่าค้างไก่โค้งอยู่
มันไปละข้าง โค้งดีอยู่
อ๋อโค้งดีอยู่โค้งดีอยู่เนาะ
โค้งงงๆคือเกี่ยวอยู่
อ๋อโอเคครับครับครับ
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเขาก็เอียงที่นอนยันคันก็มาโกงมัน
ครับครับครับ
มันจะตัดมือ
เดี๋ยวทางนี้ ทางนี้เพิ่นดึงไปก่อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งบังไฟกันก่อนครับบังไฟบังไฟ ตอนนี้พอสมพรภูมิกับพอ ทองพุ่นมาหาดนะครับเพิ่นกำลังสิจุดบังไฟตรงนี้เป็นบังหยังนี่ บังบ้านเตี่ย อ่าคืนครับว่าคืน เอาลองเบิ่งเอา เออเอาเอาเอาถ้าคืนก็ แสดงว่าดีเนาะ เอาลองเบิ่งดู ทางในกำลังมวนครับทางในกำลังมวน โอ้ หายลิบเข่าขี้ฝ่าพอเห็นเลยครับ เอาแสดงว่าปีนี้ฝนดีบางบ้านก็ดี ขึ้นไปสูงสูงกว่านะ
ว่ามันใกล้ๆด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้บางไงน้อยมันก็ปวดแต่ว่า
ดีเนาะดีเนาะ โอ้หากันดี ครับครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเพิ่นมวนกันทั้งในครับวันนี้ โอ้เนี่ยพอคือสิเป็นตาดีแท้เนาะ ไปเอาตู้เจ้ามา อืม ว่าได้บ่ อืม อ่า
ผู้ใดก็สอน ไม่ใช่ดาวได้
โอ้คือสิเป็นแต่สมแต่เย็นแต่ว่า
เอาคือเป้าอีก